สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การสำรวจเรื่องราวเชิงลึกนะครับ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตเอ่อนักบำเพ็ญเพียรคนหนึ่ง ชื่อฮาร์ลี่ ในช่วงเวลาที่แบบสำคัญมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ เป็นช่วงที่เขาเพิ่งก้าวข้ามขีดจำกัดครั้งใหญ่
ครับ เขาเพิ่งทะลวงเข้าสู่ระดับพลังที่เรียกว่าก่อกำเนิด ซึ่งนี่มันมันเหมือนก้าวกระโดดเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย แต่พอพลังสูงขึ้น มันก็ตามมาด้วยทางเลือกที่ อืม ซับซ้อนขึ้น แล้วก็มีปริศนาเกี่ยวกับสมบัติที่เขาพกติดตัวมาตลอดด้วย
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากส่วนหนึ่งของนิยายเสียงที่เราได้ฟังกันมา พร้อมกับมีบันทึกวิเคราะห์ด้วย ซึ่งมันเผยให้เห็นแผนการของฮาร์ลี่ที่แบบ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจการตัดสินใจสำคัญสำคัญของฮาร์ลี่หลังจากที่เขาเก่งขึ้นแล้วเนี่ยแหละค่ะ รวมถึงเอ่อพยายามจะไขความลับของสมบัติวิเศษสองชิ้น
สองชิ้นเด็ดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เตานภาศูนย์กับขวดเล็กลึกลับนั่นแหละ แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะเจาะลึกไปถึงกลยุทธ์ที่เขาใช้ปูทางสำหรับการบำเพ็ญเพียรในระยะยาวของเขาด้วยค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ ครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเส้นทางของฮาร์ลี่หลังบรรลุระดับก่อกำเนิดกันเลยดีกว่า จุดแรกเลยเขาต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่เลยใช่ไหมครับ เรื่องเข้าร่วมสำนัก
ใช่ค่ะ พอฮาร์ลี่แสดงพลังระดับก่อกำเนิดออกมาปุ๊บเนี่ยนะ
ครับ
ก็มีข้อเสนอเข้ามาทันทีเลย จากผู้อาวุโสสองคนของพรรคเมฆคล้อย เชิญให้เข้าร่วมเป็นผู้อาวุโสคนที่สามของพรรคไปเลย
โอ้โห เร็วมาก นี่เป็นการตัดสินใจที่สำคัญจริง ๆ นะครับว่าจะเอาไงต่อ จะเป็นเซียนเดี่ยว ๆ เหมือนเดิม หรือจะเข้าสังกัดใหญ่
ประเด็นนี้ฮาร์ลี่เขาก็คิดหนักเหมือนกันนะคะ คือข้อเสนอของพรรคเมฆคอยเนี่ยมันก็มีข้อดีชัดๆเลย
มีอะไรบ้างครับ
ก็ตำแหน่งผู้อาวุโสที่แทบไม่ต้องทำอะไรมากเลย มีเวลาฝึกเต็มที่ได้ศิลาวิญญาณเป็นพันๆก้อนทุกปี
ทรัพยากรสำคัญเลยนะครับนั่น
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่น่าจะดึงดูดใจที่สุดคือ โอกาสที่จะได้คำชี้แนะจากยอดฝีมือระดับก่อกำเนิดคนอื่น ๆ ที่เขามีประสบการณ์เป็นร้อยๆปี อันเนี้ยมันอาจจะช่วยย่นเวลาที่ต้องคลำทางเองไปได้เยอะมากเลยนะ อาจจะหลายสิบปีหรือเป็นร้อยปีก็ได้
ฟังดูดีมาก ๆ เลยนะครับ แต่เอ่อเหมือนเขาไม่ได้ตอบตกลงทันทีนี่ครับ เขาขอเวลาคิดตั้งสองสามวัน
ใช่ค่ะ เขาให้เหตุผลว่าเพิ่งเลื่อนขั้น อารมณ์ยังไม่นิ่ง
แต่ก็น่าแปลกนะครับ ข้อเสนอดีขนาดนี้ทำไมยังลังเลอยู่ มีเหตุผลเบื้องหลังไหมครับว่าทำไมเขาถึงระวังตัวขนาดนั้น
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ ความลังเลของฮาร์ลี่เนี่ยมันสะท้อนนิสัยเขาเลย คือระวังตัวสุดๆ
อ่าฮะ
ถึงข้อเสนอจะดี แต่การเข้าสำนักมันก็คือการผูกมัด มีความเสี่ยงเหมือนกัน แต่ยังไงก็ตามนะคะ การมีคนชี้แนะระดับนี้น่ะสำคัญจริง ๆ ค่ะ เพราะถึงฮาร์ลี่จะเก่งมีของดี แต่ประสบการณ์ของคนที่อยู่ระดับนี้มานานเป็นร้อยปีน่ะมันหาไม่ได้ง่าย ๆ นะ
จริงครับ ความรู้เรื่องจุดคอขวด ปัญหาต่าง
ใช่ค่ะ หรือเคล็ดลับที่ไม่มีในตำราอะไรแบบนั้น แล้วอิงเย่จิ้งจอกขาวที่เป็นเหมือนที่ปรึกษาเขาน่ะ ก็มองว่าเข้าร่วมไปก่อนชั่วคราวก็น่าจะดี ถ้ายังไม่มีแผนอื่นที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ เพราะพรรคเมฆคล้อยก็ถือว่าใหญ่พอตัวในแถบนั้น เป็นฉากหลังให้ได้ ให้ทรัพยากรได้
สุดท้ายหลังจากคิดอยู่ สาม วันเขาก็ตัดสินใจเข้าร่วม แต่ที่น่าสนใจคือตอนเลือกที่ตั้งถ้ำเขาเลือกยอดเขาที่ค่อนข้างไกลเลยนะ ชื่อยอดเขาแม่ลูก
อ๋อ ที่นั่นมันภูมิประเทศเหมาะกับการป้องกันตัวใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แล้วเขาก็สร้างถ้ำใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาเลย แล้วก็วางอาคมป้องกันซับซ้อนหลายชั้น กินพื้นที่กว้างเป็นสิบสิบลี้เลย อันนี้ยิ่งเห็นเลยว่าเขาต้องการความปลอดภัยสูงสุดจริง
ถูกต้องค่ะ การตัดสินใจและวิธีจัดการของฮาร์ลี่ตรงเนี้ยมันตอกย้ำตัวตนเขาเลย คือเขาไม่ได้มองหาเพื่อน หรือความผูกพันอะไรกับสำนักนะ
ๆ ครับ
เขามองหาเครื่องมือ ทรัพยากร ความปลอดภัย เพื่อเป้าหมายของตัวเอง คือเพิ่มพลัง เพิ่มอายุไข นี่คือความคิดที่ทำให้เขาต่างออกไป แล้วก็รอดมาได้ตลอด
เป็นการใช้ประโยชน์จากสถานการณ์อย่างฉลาดจริง
ใช่ค่ะ การเข้าร่วมสำนักนี่เลยเป็นเหมือนกลยุทธ์ ใช้ประโยชน์จากระบบที่มีอยู่ ไม่ใช่เรื่องความภักดีอะไรเลย การเลือกเขาไกลๆ สร้างป้อมส่วนตัว ก็บอกชัดว่าเขายังให้ความสำคัญกับอิสระ และการพึ่งตัวเองเป็นหลักถึงจะอยู่ในสังกัดแล้วก็ตาม
ๆ เข้าใจเลยครับ ชัดเจนมาก เอาล่ะครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่าน่าตื่นเต้นสุดๆละ เรื่องสมบัติวิเศษที่ฮาร์ลี่มี เริ่มจากชิ้นแรกที่เพิ่งจะเปิดเผยความลับออกมาหน่อยๆ เตานภาศูนย์ แค่ชื่อก็แบบโอ้องอลังการแล้วครับ มันคืออะไรกันแน่ครับ
เตานภาสูรนี่เรื่องใหญ่เลยค่ะ จากที่อินเย่บอกนะคะ ซึ่งอินเย่เนี่ยมีความรู้จากความทรงจำที่สืบทอดมา เตานี่ไม่ใช่แค่สมบัติโบราณธรรมดานะคะ
ครับ
แต่มันเป็นถึงสมบัติวิญญาณสถานค่ะ เป็นคำเรียกสมบัติโบราณสมัยก่อนนู่น ที่มีพลังระดับแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินได้เลย
โห พลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน
ค่ะ พลังมันเหนือกว่าสมบัติโบราณทั่วไปแบบเทียบไม่ติดเลย มันคือของระดับตำนานที่เปลี่ยนสมดุลพลังในโลกได้เลยนะ
แล้วสมบัติระดับนี้เอ่อจะควบคุมมันยังไงครับ ไม่น่าจะง่ายๆ แน่
คำถามดีมากค่ะ แน่นอนว่ามันซับซ้อนมาก อินเย่บอกว่าการจะคุมเตานภาศูนย์ได้เนี่ย มันเชื่อมกับพลังงานพิเศษในเตาโดยตรงเลย คือเพลิงน้ำแข็งสวรรค์
เพลิงน้ำแข็งสวรรค์ ชื่อแปลกจังครับ ร้อนหรือเย็นกันแน่
นั่นน่ะสิคะ มันเป็นเปลวเพลิงที่แปลกมาก มีทั้งความร้อนและความเย็นในตัว ฮาร์ลี่ต้องฝึกควบคุมไอเพลิงนี้ให้ได้สมบูรณ์ก่อน จะนั่นนั่นแค่เงื่อนไขขั้นแรกเองนะคะ
แค่ขั้นแรกเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ อินเย่บอกว่าน่าจะมีเงื่อนไขอื่น ๆ อีกเยอะเลย ในการจะดึงพลังจริง ๆ ของเตาออกมาใช้ได้เต็มที่ ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร อาจจะต้องรอให้ฮาร์ลี่ฝึกเพลิงน้ำแข็งสวรรค์ได้ก่อน ถึงจะพอเห็นทาง
โห แสดงว่าการจะใช้เตานี้ให้เต็มที่เนี่ย เป็นเรื่องระยะยาวเลยนะครับ ต้องค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปจริง ๆ แล้วสมบัติอีกชิ้นล่ะครับ ที่อยู่กับฮาร์ลี่มานานมาก ขวดเล็กลึกลับนั่นที่เร่งโตสมุนไพรได้ อินเย่ก็มีทฤษฎีเกี่ยวกับมันเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขวดเล็กนี่ อืม ปริศนามันใหญ่กว่าเตาอีกนะ ความสามารถที่เร่งโตสมุนไพรได้เป็นร้อยเป็นพันเท่าในเวลาแป๊บเดียวน่ะ อินเย่มองว่ามันเหนือชั้นเกินไปอะค่ะ
เกินไปจริง ๆ ครับ
มันเหมือนฝืนกฎธรรมชาติกฎสวรรค์เลยทีเดียว ตอนแรกอินเย่ก็สงสัยนะว่าอาจจะเป็นสมบัติวิญญาณสถานอีกชิ้นเหมือนเตา แต่พอคิดถึงความสามารถที่มันท้าทายกฎแห่งเวลาขนาดนั้นน่ะ
ครับ
อินเย่ก็เดาไปไกลกว่านั้นอีกค่ะ เขาตั้งสมมติฐานว่าขวดเล็กเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากโลกนี้ด้วยซ้ำ
ฮะ ไม่ได้มาจากโลกนี้
อาจจะถูกสร้างโดยยอดฝีมือหรือตัวตนที่ขึ้นไปภพภูมิที่สูงกว่าแล้ว เช่น แดนวิญญาณหรืออาจจะสูงถึงแดนเซียนเลยก็ได้ อาจจะเป็นของที่เทพเซียนจากเบื้องบนทำตกไว้อะไรแบบนั้น
โอ้โห นี่มันยิ่งกว่าน่าทึ่งอีกนะครับ หมายความว่าฮาร์ลี่อาจจะแบกของจากต่างโลกติดตัวอยู่ตลอด โดยที่ไม่รู้ที่มาที่ไปจริง ๆ เลยเหรอครับเนี่ย สมบัติระดับนี้อยู่ในมือ คงเป็นทั้งดาบสองคมเลยนะ ต้องใช้ให้เป็น ซ่อนให้มิด
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ แล้วนั่นยิ่งทำให้สถานการณ์ของฮาร์ลี่น่าสนใจขึ้นไปอีก เพราะมันบอกว่าสมบัติทั้งสองชิ้นเนี่ย ทั้งเตาทั้งขวดเล็ก มันมีทั้งศักยภาพ ความลับ แล้วก็อาจจะมีอันตรายที่อืมใหญ่เกินกว่าที่คนในโลกนี้จะเข้าใจได้
ครับ
การทำความเข้าใจ การศึกษาการควบคุมสมบัติพวกนี้เลยกลายเป็นกุญแจสำคัญ ไม่ใช่แค่เรื่องเพิ่มพลังนะ แต่อาจจะนำไปสู่ความลับของภพภูมิที่สูงขึ้น หรืออาจจะนำปัญหาใหญ่มาให้ ถ้าความลับรั่วไหลออกไป มันเป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงมหาศาลจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วเส้นทางข้างหน้าของฮาร์ลี่นี่ มีแต่เรื่องน่าตื่นเต้นปนอันตรายจริง ๆ ครับ แล้วนี่ก็นำเรามาถึงจุดที่แผนการของฮาร์ลี่มันซับซ้อนแล้วก็เผยด้านที่เราคาดไม่ถึงของเขามากที่สุด เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมู่เพยหลิง
อ๋อ คนนั้น
ครับ จุดเริ่มต้นเหมือนจะเรื่องเล็ก ๆ นะครับ นางมาขอเป็นศิษย์ฮาร์ลี่ หลังจากเขาเป็นผู้อาวุโสแล้ว แต่ฮาร์ลี่ปฏิเสธไปค่อนข้างเย็นชาเลย บอกไม่รับศิษย์โดยเฉพาะผู้หญิงระดับสร้างปราณขั้นปลายที่ดูมีเจตนาอื่น
แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นไงคะเพราะโดนปฏิเสธแบบนั้น มู่ไพ่หลิงกลับทำเรื่องที่แบบบ้าบิ่นมาก
ทำอะไรครับ
นางไปประกาศกับตระกูลตัวเองแล้วก็ตระกูลคู่หมั้นเดิม ว่าตัวเองน่ะได้เป็นอนุภรรยาของฮาร์ลี่ผู้อาวุโสคนใหม่แล้ว
หา จริงดิ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ทำเอาวุ่นวายเลย ตระกูลนางตระกูลคู่หมั้นเดิมต้องรีบส่งสารทางไกลมาหาฮาร์ลี่ ขอโทษขอโพยกันใหญ่ ตระกูลเหยียนที่เป็นคู่หมั้นถึงกับรีบยกเลิกการหมั้นเลย กลัวจะล่วงเกินฮาร์ลี่ เรื่องนี้ทำฮาร์ลี่ไม่พอใจมากนะ เพราะมันทำให้ภาพลักษณ์เขาที่เพิ่งเข้าพรรคดูแย่ไปเลย เหมือนพวกใช้อำนาจบาตรใหญ่
โหทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ตอนแรกผมนึกว่าฮาร์ลี่คงลงโทษหนักแน่ ๆ ที่ทำเขาเสียชื่อ แต่ปรากฏว่าเขาพลิกสถานการณ์ได้น่าประหลาดใจมาก
ใช่ค่ะ เขาเรียกมู่เพ่ยหลิงมาคุย แล้วยื่นข้อเสนอให้เลือกสองทาง
ครับ
หนึ่งคือเป็นอนุแค่ในนาม แล้วต้องมาเป็นสาวใช้ให้เขาที่ยอดเขาแม่ลูก ยี่สิบ ปี จบ แล้วก็ปล่อยไปไม่ช่วยเรื่องฝึกวิชา สอง คือยอมเป็นอนุจริง ๆ อยู่รับใช้ข้างกายไปตลอดชีวิต แลกกับการที่ฮาร์ลี่จะช่วยชี้แนะเรื่องฝึกวิชาให้ แต่มีเงื่อนไขสำคัญคือ ต้องยอมรับอาคมกักจิตใจ ป้องกันหักหลัง
เอ๊ะ ทำไมจู่ๆ เปลี่ยนจากโกรธมาเสนอทางเลือกที่ดูเหมือนจะเปิดโอกาสให้นางแบบนี้แล้วครับ มันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลย
นี่แหละค่ะ คือจุดที่เผยความลึกในการวางแผนของฮาร์ลี่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังไอ้ท่าทีที่ดูเหมือนจะใจกว้างนี่แหละ จริง ๆ แล้วมันคือแผนการบำเพ็ญเพียรที่เขาคำนวณไว้แล้ว
แผนเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฮาร์ลี่มาบอกอิงเย่ทีหลังว่า เขามีคัมภีร์สีชมพูม้วนหนึ่ง ได้มาจากย่ามของผู้สืบทอดหกวิถีคนก่อนที่เขาเคยฆ่าไป ในนั้นมีเคล็ดวิชาลับสำหรับการบำเพ็ญเพียรคู่ที่ไม่ธรรมดาอยู่สองอย่าง
เคล็ดวิชาคู่
ค่ะ วิชาแรกชื่อเคล็ดวิชาดึงมังกร อันนี้สำหรับผู้ชายระดับหลอมรวม ใช้ดูดพลังหยินบริสุทธิ์กับแก่นพลังชีวิตจากผู้หญิงที่มีคุณสมบัติพิเศษ เพื่อเพิ่มพลังตัวเองเร็วๆ แต่มันอืมค่อนข้างชั่วร้ายนะ เพราะผู้หญิงจะเสียหายหนักมาก
โห ฟังดูน่ากลัว และอีกวิชาล่ะครับ
อีกวิชาและเป็นวิชาที่ฮาร์ลี่สนใจจริง ๆ คือ เคล็ดวิชาปราณหล่อเลี้ยงหงส์ค่ะ อันนี้ต่างออกไป มันสำหรับผู้หญิงพรหมจรรย์ที่บรรลุระดับก่อกำเนิดแล้วโดยเฉพาะ
ครับ
พอผู้หญิงคนนั้นฝึกวิชานี้สำเร็จแล้วก็ต้องยินยอมพร้อมใจด้วยนะคะสำคัญมาก ผู้ชายที่เป็นคู่ของนางจะใช้เคล็ดลับดูดเอาแก่นพลังชีวิตส่วนหนึ่งของนางไปในพริบตา เพื่อใช้เป็นแรงส่งทะลวงจุดคอขวดสำคัญสำคัญในการฝึกของตัวเองได้
อ้าว แล้วผู้หญิงล่ะครับ
ผู้หญิงก็ได้ประโยชน์ตอบแทนนิดหน่อยเป็นพลังอย่างบริสุทธิ์ แต่ผู้ชายจะได้ประโยชน์มากกว่าเยอะมาก เทียบไม่ติดเลย แล้วที่น่าสนใจคือเคล็ดวิชานี้คนคิดคือยอดฝีมือ หก วิถีคนแรกเลยนะ ซึ่งเคยเป็นอันดับหนึ่งฝ่ายอธรรมแถบนั้น บ่งบอกว่ามันต้องไม่ธรรมดาแน่
เข้าใจแล้ว กระจ่างเลยครับ หมายความว่าที่ฮาร์ลี่เสนอทางเลือกให้มู่เพ่ยหลิงเนี่ย ไม่ใช่เพราะใจดี แต่เพราะเขามองเห็นว่านางมีแวว
ๆ ใช่ค่ะ
มีคุณสมบัติพื้นฐานคือ ระดับสร้างปราณขั้นปลาย อาจจะขึ้นก่อกำเนิดได้ แล้วก็น่าจะยังเป็นพรหมจรรย์ที่จะฝึกเคล็ดวิชาปราณหล่อเลี้ยงหงส์นี่ได้ในอนาคต
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ
เขาไม่ได้อยากได้อนุตอนนี้ แต่ต้องการเตรียมเตาหล่อมนุษย์ชั้นดีไว้ใช้ที่หลัง ตอนที่เขาต้องการทะลุระดับในขั้นก่อกำเนิด แล้วที่พีคกว่านั้นคือ เงื่อนไขที่มู่เพ่ยหลิงต่อรองกลับมาที่หลัง ว่าขอเวลา สามสิบ ปี ห้ามแตะต้องตัว เพื่อให้นางฝึกถึงระดับหลอมรวมด้วยยังบริสุทธิ์อยู่
มันเข้าล็อกพอดีเลย
ใช่ มันเข้าแผนฮาลีเป๊ะเลย เพราะวิชานี้ยังไงก็ต้องรอให้ผู้หญิงฝึกสำเร็จก่อนอยู่แล้ว โหฮาลี่นี่คิดการไกลจนน่ากลัวนิด ๆ เลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องทุกอย่างเลยค่ะ นี่คือการวางแผนที่ลึกซึ้ง มองการไกลจริง ๆ ของฮาร์ลี่ เขาไม่ปล่อยให้อารมณ์โกรธมาทำให้เสียแผน แต่พลิกวิกฤตจากการกระทำบ้าๆของมู่เพหลิงให้กลายเป็นโอกาส เป็นประโยชน์ต่อการบำเพ็ญเพียรระยะยาวของตัวเองได้เฉยเลย
สุดยอดจริง
ค่ะ การจะทะลุแต่ละขั้นย่อยในระดับก่อกำเนิดมันยากมากนะ ส่วนใหญ่ติดแหงกกันที่ขั้นต้นตลอดชีวิต การมีเคล็ดวิชานี้ก็เหมือนมีทางลัดชั้นยอดเลย แต่ฮาร์ลี่ก็ยังเป็นฮาร์ลี่นะคะ
ๆ ยังไงครับ
เขาก็ยังระวังตัวสุดๆ เหมือนเดิม เขายืนกรานว่าต้องลงอาคมกักจิตใจกับมู่เพหลิงให้ได้ ไม่ว่านางจะเลือกทางไหน เพื่อป้องกันการหักหลังหรือเอาความลับไปบอกใคร แล้วก็ยังสั่งให้อินเย่คอยจับตาดูนางใกล้ชิดตลอดด้วย เป็นการป้องกันซ้อนป้องกันตามสไตล์เขาเลยค่ะ
สรุปแล้วนะครับ การสำรวจเรื่องราวฮาร์ลี่วันนี้ทำให้เราเห็นภาพคนที่กำลังปรับตัวเร็วมาก กับสถานะใหม่ ทั้งยอดฝีมือ ทั้งอาวุโสพรรคเขาต้องรับมือกับสมบัติลึกลับที่อาจจะมาจากโลกอื่น อย่างเตากับขวดเล็ก
ใช่ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันก็วางแผนซับซ้อน คำนวณผลได้เสียแบบสุดๆ เพื่อปูทางตัวเองไปสู่ระดับที่สูงขึ้น โดยไม่ลังเลเลยที่จะใช้สถานการณ์ หรือแม้แต่คนรอบข้างให้เป็นประโยชน์
ใช่ค่ะ เราได้เห็นแนวทางที่เน้นผลลัพธ์ การปฏิบัติจริงของเขา อย่างการเข้าพักเพื่อทรัพยากรและคำแนะนำ ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลในตอนนั้นนะ แล้วก็เห็นความลึกลับ ศักยภาพของขวดเล็กกับเตานภาศูนย์ที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในอนาคต
ครับ
รวมถึงแผนการเชิงกลยุทธ์ที่แม้จะดู อืม มีประเด็นเรื่องศีลธรรมอยู่บ้าง แต่ก็ฉลาดมาก มองการไกลจริง ๆ เรื่องมู่ไพ่หลิงกับเคล็ดวิชาปราณหล่อเลี้ยงหงส์นี่แหละ ที่เปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาสสำคัญได้
และนี่ก็คือประเด็นที่เราอยากจะทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อครับ เห็นได้ชัดว่าฮาร์ลี่กำลังวางแผนเส้นทางสู่อมตะอย่างรอบคอบ คำนวณทุกก้าวเลย เขาวางแผนยาว ใช้ทุกโอกาส เปลี่ยนเรื่องขัดแย้งให้เป็นส่วนหนึ่งของแผนได้
ค่ะ
แต่การมีสมบัติที่อาจจะมาจากภพภูมิอื่นอย่างขวดเล็ก การพยายามเข้าใจและควบคุมพลังมหาศาลที่ยังไม่รู้จักอย่างเต่านภาสูร การเลือกใช้เคล็ดวิชาที่ส่งพลัง แต่ก็ก้ำกึ่งดีชั่ว อย่างเคล็ดวิชาปราณหล่อเลี้ยงหงส์แล้วก็การใช้อำนาจควบคุมคนอื่นผ่านอาคมกักจิตใจ
อืม
การเดินบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยพลัง ความลับ การตัดสินใจที่ซับซ้อนแบบนี้ มันจะพาฮาร์ลี่ไปถึงเป้าหมายที่เขาต้องการได้จริง ๆ หรือเปล่า หรือมันจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง ปัญหาที่ใหญ่เกินกว่าที่เขาจะรับมือไหวในอนาคต นี่เป็นคำถามที่น่าติดตามต่อไปจริง ๆ ครับ